สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ครับพระนอนที่นี่นะครับผมมีความยาวและความใหญ่มากเลยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่ายาวเท่าไหร่นะครับผมส่วนสูงใหญ่ความกว้างนะครับผมแต่ว่าจะเห็นด้วยตาเปล่าของผมเนี่ยใหญ่พอสมควรเลยครับสุดยอดมาก ครับผมที่เมื่อกี้ผมยกนะครับผมคือช้างนะครับผมถ้าเราเนี่ยอธิษฐานไปว่า ขอให้ได้สิ่งนั้นถ้าได้สิ่งนั้นแล้วเนี่ยขอยกช้างขึ้นในครั้งแรกนะครับผมก็ปรากฏว่ายกขึ้นนะครับในครั้งที่2เนี่ยถ้าได้สิ่งนั้นแล้วขอยกช้างไม่ขึ้นครั้งที่2ก็ยกช้างไม่ขึ้นก็แสดงว่าเรื่องที่เราขอนะครับผมจะได้มานะครับอันนี้ก็ขอให้วง Vamp ของผมนะครับโด่งดังนะฮะซิงเกิลออกมาก็ติดหูผู้ชมทางบ้านนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นหยอดเหรียญนะครับเสี่ยงทายรวยลาภนะครับผมก็ให้ โยนให้ลงตรงกลางนะครับเดี๋ยวจะลองเอาเหรียญมาดูมีเหรียญไหมเอ่ย นะครับ ดีใจมากครับ หลายเหรียญแล้วนะฮะหมดเลย ลงครับเอาจนได้ครับ ครับหลังจากที่เราไหว้พระนอนเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปตีระฆังข้างนอกดีกว่าครับมาเพื่อเพิ่มโชคเพิ่มลาภกันนะครับมาเลย ครับอันนี้เราก็จะมาเคาะระฆังนะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยมีชื่อเสียงที่ก้องกังวานเหมือนระฆังนะครับผมแล้วก็ มาเริ่มเคาะเลยดีกว่าครับ คือจะบอกว่าทีเด็ดของที่นี่นะครับผมไม่ได้มีแค่พระนะครับผมก็จะมีการอนุรักษ์ควายไทยนะครับผมที่เขายาวๆ
ยังมีควายไทย ครับหลบ
เราจะได้เห็นนะครับผมว่าเพื่อนผมเนี่ยมีควายที่เขายาวกว่าเพื่อนด้วยนะครับหักก่อนครับ
โจเป็นไรอ่ะ หลบควายนะครับผม
สมัยก่อนโดนสวมเขาบ่อยนะฮะมาตอนนี้ก็ไม่มีใครสวมให้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าควายไทยจะรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงโจขนาดไหนนะครับไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็มาเห็นควายแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับควายตัวใหญ่มากนะครับผมตัวนี้เมื่อกี้แอบหยีฟันให้เห็นนะครับผมว่าดัดฟันมา เขายาวมากตัวนี้นะครับแต่เหมือนว่าตัวนี้จะเป็นแม่ของตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยู่นานไม่ได้ครับเดี๋ยวจะโดนขวิด กินยากอะไรอร่อยนะครับอ่ะ
การ์ตูนไม่เอาด้วยเหรอ
กำลังจะหันไปเล่นต่อเลยบางอาจเล่นก่อน เดี๋ยวเราไปเดินดูควายตัวอื่นต่อนะครับผมมีเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับไปดูกัน มาเร็วมาเร็ว
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แว้นเก่านะแว้นเก่า ขับรถเบาๆนะครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับไม่งั้นอย่าขับอันนี้เบิ้ลเฉยๆฮะ ไม่ขับจริงหรอครับยืนนิ่งตลอดให้ยิ้มไม่ค่อยได้ฮะเนี่ยฮะแม่มาพาเข้ากัน ครับ ตอนสงกรานต์ทีเด็ดมากครับเวลาคนขับมอเตอร์ไซค์ตอนคืนผ่านนะครับผมก็จะที่ฉีดน้ำนะครับฉีดลงมาข้างล่างปุ๊บเขาก็จะเปียกเขาจะโวยวายเฮ้ยใครฉีดใครฉีดผมก็จะก้มหลบครับผมนะครับผมก็อาโกก็จะเป็นคนแบบว่าพูดตรงๆเลยค่ะเวลาติอะไรติหลานก็ติตรงๆก็จะปรับปรุงตัวตามที่อาโกติไปด่าเลยฮะอย่าเรียกตินะฮะนี่ uncensor นะฮะ uncensor ทีวี
เอ อก็สอนให้หลานเป็นคนกตัญญูไงคะเออ
นะฮะ
เอาแม่ไม่ได้หรอกแม่วัยรุ่นแม่เอาตายเลย
เอาตาเลยเหรอแม่